สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ที เค Super Dog Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งก็คือแกล้งแกล้งทีมตัวเองนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ แล้วผมก็มาลองทำดูนะครับ สรุปว่ามันมันจริงนะครับ แกล้งแกล้งทีม ทีมตัวเองเนี่ยครับเนี่ยระเบิดไปอย่างเงี้ย ระเบิดระเบิดฐานตัวเองนะครับ แบบ แบบให้ทีมตัวเองแพ้เลยแบบนี้นะ เนี่ยครับมันดีเห็นไหมท่านผู้ชมสนุกมากครับสนุก สนุกสุดๆไปเลยครับ อืม รู้สึกถูกชะตา โอ้โห เนี่ยครับ นี่ไง สนุกถูกชะตานะครับ สุดยอดมากครับ นี่ระเบิดไปเลยตู้ม ตู้ม เพื่อนบอกให้ทำเราไม่ได้ทำนะเพื่อนเราไม่ได้ทำจริงๆเนี่ย ไม่ได้ทำเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ทำเลยครับแม้แต่นิดเดียว เห็นไหมท่านผู้ชมไม่ได้ทำเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่ได้ทำเลย ใช่ไหมครับ ไม่ได้ทำเลยใช่ไหมครับนี่ไม่ได้ทำเลยเห็นไหม ไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ทำนะ เนี่ยครับ เห็นไหมท่านผู้ชมผมไม่ได้ทำจริงๆนะฮะ เออแล้วก็มาโทษผมทำ ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ระเบิดฐานตัวเองจริงๆเนี่ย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 ไม่ได้ระเบิดฐานตัวเองจริงๆใหญ่บ้าท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ระเบิดฐานตัวเองสักหน่อย มาบอกว่าระเบิดฐานตัวเองโอ้โห เกินเกินเอาผมติดบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะผมก็ต้องจุดระเบิด นะฮะ เรียบร้อยครับ ฮะเป็นไปไม่ได้ อือ ตอนนี้นะครับผมกำลังพยายามเคลื่อนตัวออกจาก แผ่นเปลือกเหล็กนะฮะโอเคครับ ผมก็ออกมาได้แล้วเรียบร้อยละ แล้วสุดท้ายสีแดงก็ชนะนะครับ ชนะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะครับ โอ้แล้วผมก็ตกแมปตายฮีต่อไปนะครับผมก็จะทำการ นี่นะครับระเบิดฐานตัวเองนะครับแบบ โอ้สุดยอดครับแล้วสุดท้ายผมก็ตกนะครับ ตามยถากรรมตัวเองนะครับ ครับ นี่นะครับผมไม่ได้ทำครับโอ้โห ซัดซะผมกระเด็นมาตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่ครับไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ทำไม่ได้ทำจริงๆครับนี่เป็นไงไม่ได้ทำครับ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำทีมตัวเองจริงๆเชื่อผมสิคุณต้องเชื่อผม ถ้าเพราะถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะเชื่อใครจริงไหมเดี๋ยวนะ ผมติดบั๊กแล้วค่ะท่านผู้ชมติดบั๊กแล้วไม่ได้แล้ว ผมไปไม่ได้อะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ จะทำลายทีมตัวเองนะทีมอื่นมาผมก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ผมก็จะโทษเป็นความผิดเขานะครับอืม นี่นะครับผมก็จะทำลาย ผมคือเทพเจ้าแห่งการทำลายครับ ทำลายทุกสิ่ง ที่ขวางหน้าครับ ตอนนี้ฉันก็แตกสลายมาลายสิ้นนะฮะ ก็จะต้องใช้สเต็ปนิดนึง ตายครับ ผมไม่อยากให้ ผมไม่อยากให้ทีมไหนมายุ่งนะ เพราะผมจะทำลายเองนะครับ ตายไปแล้ว ดีนะครับ เอ้ย เสานี่อยู่ได้ยังไงฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเธอแกอยู่ได้ยังไง ฮะ มันคือปาฏิหาริย์เป็นไปได้ยังไงครับ มันไม่ล้มเหรอท่านผู้ชม เฮ้ย คือเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เนี่ย เป็นไปได้เดี๋ยวผมตายก่อนดีกว่า จะระเบิดฐานตัวเองจากข้างบนดีกว่า นี่นะครับวิธีการง่ายๆก็คือ ตูมนี่เลยนะครับแล้วยิงฐานตัวเองท่านผู้ชมมันก็ระเบิดได้เห็นไหม ในฐานผมก็ระเบิดได้ ไม่ได้ทำจริงๆเพื่อน ใครทำเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ใครว่าผมทำผมไม่ใช่ลุงป้อม พูดผิดนะครับเมื่อกี้ขอโทษนะ ไม่ไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้โอ้ผมไม่เห็นผมไม่เกี่ยวครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับก็ระเบิดฐานไปได้นิดนึงแล้วนะครับตอนนี้ก็จะระเบิดต่อนะครับ โอเคครับผมว่าผมกระโดดวอยตายเดี๋ยวให้ให้ไปเกิดข้างบนนะครับ ผมจะได้ระเบิดต่อนะครับ ระเบิดแบบสะใจนะครับ พี เอ็น จี เย้ระเบิดเลยครับท่านผู้ชม ระเบิดตุ้มเลย ทีมตัวเองก็แพ้นะครับตามความมุ่งหมายของผมนะครับ แล้วผมก็ต้องมา พี วี พี กับเพื่อนคนนี้ นี่ยิง ยิงผมไม่โดนหรอก ดูไหมผมใคร ดูไหมผมใครฮะ
ยังไม่หมดเวลาความสนุกอีกเหรอ
ตุ้มนะครับ มันคือปาฏิหาริย์อุ๊บตายครับท่านผู้ชม ผมตายนะครับก็ได้แค่เฝ้ารอ
อ้าว นี่ไง นี่ไงเค้ก นี่ไง นี่ไงเค้ก
เอ้าผมตายแทนครับเอ้า
รู้เหรอ
เอ้ามาแล้วครับ
ของใครเค้กใคร
มาแล้ว
อันนี้เค้กใคร เค้กใคร อันนี้ของใครครับ
บุ้ม
ของใคร
แตกกระจุยนะครับ แตกกระจุยครับแตกกระจุยแล้วก็ ติตรงนี้เลย จะโยนลงลงไปเรื่อยๆนะครับ ใช่หมดแล้วเราระเบิดฐานตัวเองเพื่อน มันคือสิ่งที่ดีเชื่อเรา มันคือสิ่งที่ดีนะครับ การระเบิดฐานตัวเองนะครับ เป็นสิ่งที่ดี ดีมากนะครับ ดีมาก ใครจะใช้ก็ระวังโดนด่านะครับ เพราะว่ามัน <laughs> เพราะว่าโดนระเบิดฐานตัวเองเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ คือเราไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำครับผมบอกแล้วไงผมไม่ได้ทำเนี่ยไม่ได้ทำครับเนี่ยระเบิดแค่ระเบิดตรงนี้เองนิดเดียว นิดเดียวนะเพื่อนนิดเดียวนะนี่ What did it โอเค ไม่รอดแล้วบ๊ายบายอู้ อู้ โอเคครับ ข้างล่างแทบจะไม่มีอนาคตแล้วฮะ ผมลงละโอ้ ตุ้มเลยฮะ มาตรงนี้ตรงนี้สักตรงนี้สักลูกนึง เสร็จแล้วผมต้องลง เออ ยิงนะครับ ตอดตอดไปเรื่อยๆครับ ฐานตัวเองตอดตอดไปเรื่อยๆ
ต้องซื้ออย่างนี้แหละ เขากินทุกอาทิตย์
ตอดไปเรื่อยๆนะครับฉากที่เราต้องระเบิดฐานตัวเองครับฐานคนอื่นห้ามระเบิด ต้องระเบิดฐานตัวเองเท่านั้นนะ ระเบิดมีนะโอ้โอเคผมตกลงมาชั้นล่างแล้ว นี่นะ spawner เกะกะนะครับ โอเคครับผมต้องไประเบิดสะพานนะ ผมต้องไประเบิดสะพานนะครับเพราะฉะนั้นผมต้อง reset ตัวละครเพื่อขึ้นไประเบิดสะพาน
คุยคนเดียว
เพื่อนถ้าใส่หูฟังคุยกับเพื่อนใช่ปะ
คุยกับเพื่อนใช่ไหม
อาทิตย์ มาครับผมจะระเบิดสะพานแล้ว ต้องระเบิดข้างบนแล้วฮะไม่ได้แล้ว
ไปนั่งโซฟา
ก็ จะเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเรียบร้อยแล้ว ช่วยๆกันระเบิดฐานใช่เว้นช่วยๆกันระเบิดฐานตัวเองชีวิตจะได้ดีขึ้น ไปนะครับก็ยิงนะครับเรียบร้อยครับฐานตัวเอง เฮ้ย ฐานตัวเองบุญเหลือเกินไปแล้วครับเราต้อง เราต้องระเบิดหนักๆนะครับ เราต้องเอาหนักๆเลยนะครับระเบิดหนักๆเลย นี่หนักๆครับหนักๆเลย นะครับหนักๆครับหนักๆโอ้ตกตายครับท่านผู้ชมไม่นะ มือโอเคครับตอนนี้ก็ อารยธรรมพวกเราล่มสลายแล้วนะครับแล้วก็ วี พี พี กับเพื่อนนะครับ นี่นะครับอุ้ยอุ้ยผมต้องออกห่างนะครับออกห่างระเบิดนะออกห่างระเบิดครับ โอ้ผมตายครับโอ้โห ไม่ทันครับ ตุ่มมานี่ดิมานี่เลยมานี่เลยดูนี่ใครใหญ่กว่ากันครับอ่า ชนะแล้วครับ อารยธรรมพวกเราล่มสลายนะครับ อู้ ยิงฉันไม่โดน ยิงฉันไม่โดนหรอก โอ้ตายทั้งคู่นะคะตายคู่เขาเรียกตายคู่ ตายตายคู่ โอเคตอนนี้มืดมากนะครับผมมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โลกก็ตายนะครับตายพร้อมกันเลย โอเค yellow team win แล้วนะฮะ ตายนะครับ เดี๋ยวตาสุด ผมแกล้งเพื่อนตาสุดท้ายแล้วผมนี่แหละฮะ ผมแกล้งเพื่อนตาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้วฮะ
ได้ร้องหัว
โอเคครับ มา อยู่ชั้นล่างด้วยครับอย่างนี้ต้อง ค่อยๆครับค่อยๆโยนนะครับแล้วค่อยขึ้นข้างบนชั้นชั้นบนสุดนะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมยังเหลือบันไดอยู่ผมปีนก่อน โอเคปีนขึ้นก่อนนะครับ ฮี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  โอ้โอ้โอ้โซ ไม่เอาครับโอ้เรียบร้อย พวกเราคือคณะปฏิวัติใช่ไหม อย่ายุ่ง ปุ้มนะครับ ไม่จริงครับทุกมันทุกคนครับ สีน้ำเงินยังอยู่รอดครับไม่จริงครับ ไม่จริงครับเรียบร้อย ผมฆ่าเพื่อนนะครับอืม ฆ่าเพื่อนคนแรกนะครับถึงมันจะมันจะไม่เป็น damage นะครับแต่ แต่มันเป็น damage นะครับเป็นดาไม่เป็น damage นะครับแต่มันก็กระเด็น ตอนนี้นะครับก็อืมก็ระเบิดฐานตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียส โอ้โหสุดยอดครับ ระเบิดฐานตัวเองนะครับเป็นสุดยอดอภิมาสุดยอดนะครับต้องระเบิดมุมๆหน่อย ตายไปซะฐานสีฟ้าเรียบร้อยครับ มาผมไม่ได้ทำนะครับจำไว้นะครับระเบิดฐานตัวเองใครทำกันครับผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำนะครับผมยืนยันสาบานได้ว่าผมไม่ได้ทำนะครับเห็นไหม ไม่ได้ทำจริงๆเว้ย ไม่ได้ทำจริงๆ ไม่ได้ทำจริงๆนะผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำนะ ย้ำว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าผม ช่วยกันระเบิดฐานตัวเองหน่อยนะเพื่อนนะ จะเป็นสีมากอ่านี่ครับผมก็จะระเบิดฐานตูม เดี๋ยวนิดเดียวมันจะถล่มแล้วฮะ อีกนิดเดียวนะครับโอโอเคครับ แค่เสานี้เสาเดียวนะครับ ก็จะระเบิดทุกอย่าง เฮ้ยท่านผู้ชม โครงสร้างมันเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ยโอ้ my god ผมว่าผมต้อง วาร์ปกลับไปเกิดข้างบนแล้วครับจะจะได้ระเบิดข้างบนได้สะดวก ดีครับตรงนี้เลย ตูม ตูมเลยครับอืมแล้วก็ระเบิดซ้ำหนึ่งทีครับ
หรือไม่ผู้หญิงก็แบบของนอกประเทศ
ตูมนะฮะ
รู้ว่ารวยๆไม่อยู่แล้วของนอกประเทศ
โอเคครับสีแดงอยู่ข้างบนนะผมจะปล่อยให้สีแดงอยู่ไม่ได้นะครับเสร็จเลยนะฮะ ผมจะปล่อยให้สีแดงไอ้นี่ไม่ได้นะครับลุกล้ำอาณาเขตเราไม่ได้โอเคครับ
เนี่ยอย่างนี้เห็นปะล่ะเดินไปมีแต่ผู้ชายมอง
ความพยายามของศูนย์เปล่านะครับผมต้อง
เพราะเขาไม่เคยเห็นกันไง
reset ตัวละครให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไปเกิดข้างบนนะครับ
ไม่เคยเห็นผู้หญิง
มันก็ไม่เกิดข้างบนสักทีครับโอเค โอเคไอเข้าใจแล้วผมต้องทำลายจุด spawn นี้ครับ bye bye ครับ แล้วผมก็จะขึ้นไปเกิดข้างบนละ โอเคครับเรียบร้อย โอเคครับเรียบร้อย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อืมค่าคอมไปหนึ่งคนละบ๊ายบาย